นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าการคน
เราว่าปางไม่ได้ลืมบอกหรอก แค่หาจังหวะบอกอยู่มากกว่า เราเห็นสายตาปางตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
แอนว่าเราทำถูกไหมอะ
ไม่รู้สิ ตอนนี้ปางรู้สึกยังไงอะ มีอะไรติดค้างอยู่เปล่า
ก็ไม่นะ โล่งใจมากกว่า ตอนแรกก็นึกว่ามันจะยากกว่านี้ แต่พอเห็นเขา happy แล้วก็ยืนยันกับสิ่งที่เขาทำอะ ลึกๆมันก็อดยินดีกับเขาไม่ได้หรอก ถ้าจะโทษใครอะก็ต้องโทษปางเองแหละ ปางเป็นคนบอกให้เขาไปทำงานนั้นตั้งแต่แรกเองอะ
หรือว่า มันง่ายขึ้น เพราะว่าปางเริ่มชอบแอน สงสัยเสียงงูมั้ง
ฮะไหนไหนไหนไม่เอานะปางกลัว นี่แกล้งกันวะเนี่ย
เปล่า ปางอะตอบแอนมาก่อนเถอะ ชอบเปล่าเหรอ
ก็อาจจะ มั้ง แต่ก็ อาจจะไม่อะ แอนก็รู้ว่าเราเลิกกับปายเพราะอะไรอะ เราไม่เอาแล้ว เราเข็ดแล้ว แล้วไม่อยากมีแฟนเป็นเพื่อนเที่ยวอีกแล้วอะ
บางทีอะ ปางอาจจะเป็นเหตุผล ที่ทำให้เราอยากเลิกทำงานเพื่อนเที่ยวก็ได้นะ
น้องรู้เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ปะ แฟนน้องกับแฟนพี่อะ คุยกันมานานแค่ไหนละ
น่าจะเกือบเดือน นี่ พี่ไม่รู้เรื่องนี้เลยใช่ปะ แล้วเราทำไงกันดีอะพี่
ทำไงกันดีเหรอ ทำไมน้องไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกวะ ถ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของน้องอะ ทำไมไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกว่าเติร์ด
ผมก็หวังว่าพวกเขาเป็นแค่เพื่อนเที่ยวกันจริงๆแบบเรา
แต่นี่มันเลยเถิดไปจนถึงเขาบอกเลิกพี่แล้วนะเว้ย น้องรู้เรื่องนี้มาก็อาทิตย์หนึ่งแล้วป่ะ เพราะถ้าพี่รู้ก่อนอะ พี่จะได้
พี่จะรับมือกับเรื่องนี้ทันใช่ไหมอะ แก้ตัวทันใช่ไหมอะ แต่สำหรับผมมันไม่ง่ายไง ถ้าแอนรู้ว่า ผมมาที่นี่กับพี่ ตอนนี้ ก็อาจจะโกรธ หรือไม่ก็เกลียดไปเลยก็ได้
ถ้าพี่รู้ก่อนพี่จะได้หยุดทริปนี้ก่อนไง
ให้เขาไหวตัว หลบซ่อนแล้วหนักกว่าเดิม แล้วทำเหมือนเราเป็นคนผิดเหรอ ผมก็อยากให้พี่มาเห็นกับตานี่ไงจะได้ชัดๆกันไปเลย
แล้วนี่มันชัดพอยังวะ เติร์ด พี่ขอโทษว่ะ เดี๋ยวพี่อาจจะเข้าใจผิดไปเองวะ บางทีความสัมพันธ์ของสองคนนั้นอะ อาจจะเป็นแค่เพื่อนเที่ยวกันจริงๆก็ได้นะเว้ย ปกติผู้หญิงเวลาเขาอยู่ด้วยกันอะ เขาก็หวานใส่กันเป็นปกติอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
หรือ เราก็ปล่อยโป๊ไปเลยดี ให้รู้ไปเลยว่า เราต่างฝ่ายต่างแบบชู้ พี่ว่าไง
เอา
อ้าว ชอน
ชน
เออ ทำไมพอเป็นผู้หญิงคุยกันอะ แล้วมันดูง่ายไปหมดเลยวะพี่
ขอบคุณนะน้องที่ทำให้พี่รู้สึกแย่กับตัวเองน้อยลงอ่ะ แม่งบทคนแม่งจะไปอ่ะแม่งก็ไปจริงๆเว้ย
สองปีแม่ง ไม่มีความหมายเลยเลย พี่ อย่าร้องดิ ผมจ้างพี่มาปลอบผมนะ ไม่ใช่ผมปลอบพี่
ก็น้องอะดิเป็นคนบอกอยากให้พี่มาเห็นทุกอย่างเองอะเป็นไงเห็นทุกอย่าง ก็รับผิดชอบไปด้วยกันเลยดิ เอา
อ้าวชอน
ชน
ขออะไรขนาดนั้นเนี่ย
อย่าเพิ่งกวน เดี๋ยวลืม
ขออะไรเกี่ยวกับเราเปล่าอะ
อืม ขอให้ใครก็ตามที่ผิดสัญญากับปราง ต้องไม่เจอรักดีๆ อีกเลย
โหแช่งกันขนาดนี้เลย คือเราจะบอกว่าถ้าจะขออะไรเกี่ยวกับเราอะไม่ต้องขอศาลหรอกมาขอเราเนี่ย
งั้นเรามาสัญญากันดีไหม ให้ศาลตายายเป็นสักขีพยาน ว่าถ้าเรากลับไปกันครั้งเนี้ย แอนจะเลิกรับงาน
ฮะ
ก็แอนพูดกับเราแล้วนี่ หรือเมื่อกี้เขาพูดลอยๆหรอ
ปลางของแบบนี้ใครเขาให้พูดในป่าในเขากันแล้วนี่ยิ่งต่อหน้าศาลตายายอีก
แต่ปางจริงจังกับแอนจริงๆนะ แม้ว่าเราจะคุยกันได้ไม่นานอะแต่ปางรู้สึกว่าเราจะไปกันรอด เชื่อดิ
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งปางไม่ชอบอะไรในตัวแอนขึ้นมา
งั้นก็แล้วแต่อะไม่สัญญาก็ไม่ต้องสัญญา ไปกันเถอะ เราหิวละ
ถึงศาลตายายที่เคารพรักดิฉันนางสาวแอนผู้ยังมีเลิกขาดกับแฟนหนุ่มมีอาจหารสัญญาต่อหน้าศาลได้ว่าจะทำตามข้อตกลงของผู้หญิงที่ชื่อปางที่ลูกมาด้วยในตอนนี้ได้จริงๆหรือเปล่าได้โปรดเห็นใจความสับสนในใจลูกแล้วค่อยๆให้คำตอบทีค่ะให้ทริปนี้นำทางอย่าให้มีอะไรมากวนใจเราสองคนให้หนูได้คำตอบว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับหนูจริงๆแล้วเมื่อถึงตอนนั้นหนูจะดูแลเขาทำตามทุกอย่างที่เขาต้องการในที่นี้รวมถึงเลิกทำงานที่หนูทำอยู่หางานดีๆที่ทำให้เขาสบายใจพอลึกๆหนูก็เชื่อว่าปลางคือชิ้นส่วนที่หนูตามหาจริงๆ
แอน เราขอโทษนะที่เมื่อกี้เราหงุดหงิดใส่อะแต่ว่าเราเข้าใจแอนแล้วอะ
พี่ว่าทำใจเถอะวะ ดูท่าสองคนนั้นคงไม่กลับมาแล้วอะ ถ้าตอนนี้เราไปวางแผนขัดอะไรเขาอะมีหวังถูกเจ้าที่หักคอแน่
แล้วเอาไงอ่ะ จะกลับกรุงเทพเลยไหม
พี่ว่า อยู่ต่ออีกสักพักดีกว่าวะ เกิดเกิดอะไรขึ้นมาเราจะได้ไหวตัวทัน อีกอย่าง ผู้หญิงสองคนมาเที่ยวกันเองอะ พี่ว่ามันน่าเป็นห่วงอยู่นะ
แต่ผมถอดใจแล้วนะพี่ ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่า จะบอกเลิกแอนยังไงดีอะ ผม อยากบอกเลิกเขาเองอะ มันน่าจะง่ายสำหรับเขามากกว่า
อืม น้องมีอะไรติดตัวให้พี่ทานาได้บ้างปะ
อันเนี้ย
เฮ้ย อันนี้ดี พี่ก็ใช้เหมือนกันสีเดียวกันเลย ก่อนดูแลคนอื่น ต้องดูแลตัวเองก่อน
ดีแล้ว พี่อะพักผ่อนน้อย เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าบ้าง
ใช้ว่าผิวชุ่มชื้นทันทีเลย ขอบนะ
เธอจะเป็นอย่างฉันไหม เมื่อ